สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเช้านี้เราก็จะมารีวิวนะคะ เกี่ยวกับน้ำกระชายนะคะ น้ำกระชายเซตนี้นะคะทำไว้เมื่อสองวันที่แล้วนะคะ ก็ครูทำเองแล้วก็ทานเองด้วย แล้วก็ส่งลูกค้าด้วยนะคะ ก็จะเป็นน้ำกระชายนะคะ น้ำกระชายสูตรแม่ย่านะคะ นี่นะคะแช่ตู้เย็นเอาไว้สองวันเนี่ย ปกติน้ำกระชายจะเป็นสีแบบนี้นะคะ อันนี้ของสดใหม่ทั้งนั้นนะคะ สูตรของเรานะคะ สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรใหม่ที่เราปรับปรุงขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะมีการผสมเกลือลงไปด้วยเพื่อหนึ่งทำให้ให้กลิ่นกระชายนั้นลดลงนะคะ เพราะบางคนนั้นแบบว่าไม่เคยดื่มน้ำสมุนไพร ไม่เคยดื่มพวกน้ำสมุนไพรอะไรเหล่านี้ก็จะดื่มยากนิดนึง แต่วันนี้นะคะเราพัฒนาสูตรขึ้นมานะคะ ทำให้กลิ่นกระชายนั้นลดลงนะคะ เวลาที่เราดื่มลงไปและจะมีรสชาติของน้ำกระชายแบรนด์แม่ย่านะคะ จะมีรสเปรี้ยวนำของมะนาวสดนะคะ แล้วก็จะมีรสหวานตามของน้ำผึ้งนะคะ เราไม่ได้ใส่หวานมาก เพราะเพราะอะไร เพราะว่าสำหรับคนที่อาจจะมีโรคประจำตัว ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเน้นตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อรักษาสุขภาพของคุณลูกค้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำกระชายของเราจะไม่หวานโด จะไม่หวานแหลมนะคะ ของเราจะออกเปรี้ยวนำนิดๆ แล้วก็จะมีหวานตามหน่อยๆ จะมีเค็มปะแล่มปะแล่มนะคะ แล้วก็มีกลิ่นของสมุนไพรของกระชายนิดๆ ดื่มง่ายมากๆนะคะ ดื่มง่ายมากๆ ขวดนี้นะคะ ปริมาณ สองร้อยห้าสิบ ซีซี สองขวดนี้นะคะ ขนาดเดียวกัน แต่ขวดคนละทรงเท่านั้นเอง เพราะวันก่อนนั้นนะคะ ใช้ขวดแบบนี้แล้วมันไม่มี ครูก็เลยเอาขวดทรงนี้มา ซึ่งสวยงามเหมือนกันนะคะ สวยงามเหมือนกันทั้งสองแบบนะคะ แล้วก็เวลาที่เราแช่ตู้เย็นไว้ มีคนถามมาว่าน้ำกระชายนี้สามารถเก็บไว้ได้นานไหมคะ ครูก็ไม่เคยเก็บถึงหนึ่งเดือนนะคะ แต่บอกได้เลยว่าอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยโอเคนะคะ อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยโอเค เพราะว่าเราทำสดใหม่ทุกวัน สา- สามารถแช่ตู้เย็นเอาไว้ได้ แล้วเวลาที่เขาตั้งอยู่เฉยๆ เขาก็จะมีการตกตะกอน เพราะเราไม่ได้ใส่แป้ง ไม่ได้ใส่อะไรเลย ไม่ได้ใส่วัตถุกันเสียใดๆทั้งสิ้น เราทำสดใหม่ๆนะคะ น้ำของเราก็จะเป็นน้ำที่ต้มสุกจริงๆ ไม่ได้เอาน้ำดิบมาทำ ถ้าใครเอาน้ำดิบมาทำก็อาจจะเสียง่ายนะคะ อันนี้บอกสูตรไปเลยนะคะ อันนี้บอกสูตรไปเลย ใครที่สะดวกทำกินเองทำได้เลยนะคะ แต่ใครที่ไม่สะดวกก็สามารถสั่งแบรนด์ของเราได้นะคะ น้ำกระชายสูตรแม่ย่านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เรามารีวิวให้ดู อันนี้ก็เป็น เป็น เป็น เป็นขวดที่ดื่มเอาไว้ แล้วถามว่าเราต้องดื่มมากขนาดไหน เราต้องดื่มปริมาณยังไง คือถ้าคุณมีแก้วเล็กๆ คุณก็สามารถดื่มเช้าเย็นได้นะคะ สามารถดื่มเช้าเย็นได้ วันหนึ่งสักขวดหนึ่งครึ่งขวดได้ไม่เป็นไร แก้วหนึ่งก็ได้ คุณจะดื่มเวลาเดียวก็ได้สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นโรคนะคะ ไม่ยังไม่ได้ติดโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณดื่มเพื่อดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ดื่มวันละครึ่งขวดก็ได้ ดื่มวันละแก้วเป๊กก็ได้นะคะ ขวดหนึ่งคุณจะดื่มสักสองวันก็ได้ ไม่มีปัญหาแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ นะคะ เราก็ส่วนใหญ่ครูก็จะยกดื่มแบบนี้เลย นี่ แต่วันนี้เทแก้วให้ดู เทใส่แก้วให้ดู คุณจะดื่มวันวันเท่านี้ก็ได้ เพื่อสุขภาพ แล้วบอกได้เลยว่าน้ำกระชายสูตรแม่ย่านะคะ ทานง่าย ดื่มง่าย และสดชื่น ยิ่งแช่เย็นๆนะคะ ยิ่งอร่อยมากๆเลย วันนี้นะคะ ขวดหนึ่งสามสิบห้าบาท กระชายจะให้ราคาสูงขึ้นขนาดไหน เราก็ยังขายราคาเดิม ขวดละ สามสิบห้า บาทนะคะ สามขวด หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สามขวด หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น นะคะ สามขวด หนึ่งร้อย บาท ค่าจัดส่งนะคะ ค่าจัดส่ง สั่งเท่าไหร่ก็หนึ่งร้อย
เวลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใ
บาท ราคาส่งนะคะจะสั่งเป็นโหลก็หนึ่งร้อยบาท สั่งสองโหลก็หนึ่งร้อย บาท ราคาส่งราคาเดียวเลยนะคะ
โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพ
สั่งได้นะคะใคร สนใจสั่งได้นะคะ
ู
สั่งได้
เพียงแค่เธอยิ้มมา
หรือใครอยากจะหารายได้ หรืออยากจะมีรายได้ก็สามารถทัก inbox มาเป็นตัวแทนขายได้นะคะ
ใจมันสั่นยังไงไม่รู้ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพู
เราจะแบ่งกำไรให้ ไม่ต้องไปบวกเพิ่ม
ทัน ใด
ไม่ต้องไปขายแพง ขายราคาเดียวกันนี้เลย แต่คุณก็ได้กำไรไปด้วยนะคะ
เธอโอ้เธอเธอรู้ไหมใจฉันไหวหวั่น
แบ่งกำไรกันนิดๆหน่อยๆหรือถือว่าเราได้ช่วยสังคมนะคะ
เวลาที่ได้ใกล้กันหัวใจฉันแทบจะวาย
ก็ฝากน้ำกระชายแบรนด์แม่ย่าด้วยนะคะ ใครสนใจใครอยากจะดื่มทักมาค่ะ
ตอนที่เธอสบตาฉันก็แทบจะบ้าตายรู้ไหมฉันจะละลายแล้วชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Ooh, baby ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ ก็เพราะว่าเธอนั้นสดใสไม่เหมือนใครที่ผ่านมาจะกี่สิบล้านคน